สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำที่ 30 มีนาคม 2565 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำแกว่งตัวปรับตัวลดลงต่อเนื่อง มีบางช่วงหลุดระดับ 1,900 เหรียญอีกครั้ง แต่กลับมาปิดบริเวณ 1,916 เหรียญได้ ท่ามกลางความไม่แน่นอน แรงเทขายทำกำไร รวมทั้งจากกองทุน SPDR เมื่อวานนี้ที่ขายออก 1.74 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 1,091.44 ตัน ขณะที่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดและสงครามในยูเครนที่ดูจะสงบมากขึ้น ภาพรวมของตลาดจึงค่อนข้างที่จะเป็นแนวโน้มขาลง หลังจากที่หลุดระดับ 1,920 เหรียญลงมา แต่จะยืนยันขาลงได้ต่อเมื่อราคาจะหลุดระดับ 1,895 เหรียญ ด้านดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาโดยเช้านี้อยู่ที่ระดับ 98.25 จุด จากเมื่อวานนี้ที่เคลื่อนไหวในกรอบ 99.29 ถึง 98.04 จุด ภาพรวมดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาจาก 33.80 บาทต่อดอลลาร์ลงมาที่ 33.50 บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยเริ่มหลุดเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง และเริ่มทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว มีบางช่วงที่หลุดลงไป ราคาทองคำจะยืนยันเป็นขาลงได้เมื่อต่อหลุด 1,895 เหรียญ โดยภาพรวมมองราคาทองคำเป็นลักษณะทิศทางขาลงในระยะสั้น และระยะกลาง โดยจะยืนยันจะเป็นแนวระยะยาวได้หากหลุดระดับ 1,895 เหรียญ คาดว่าวันนี้ทองคำจะมีแนวรับระดับ 1,895 เหรียญ และแนวต้าน 1,940 เหรียญ สำหรับ Gold Comex Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,900 เหรียญ และแนวต้าน 1,940 เหรียญ ด้านราคาทองคำไทยน่าจะเปิดเท่าเดิม และสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,895 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,885 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,940 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,950 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ